สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนมาโดยตลอด ดังจะเห็นได้จากกิจกรรมตลอดทั้งปี ที่ได้ปฏิบัติร่วมกับชุมชนตลอดมา การจัดกิจกรรมวันเด็กในปี 2557 สำนักงานพัฒนาภาค 3 จึงได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ด้วยความมุ่งหวังให้เด็กๆได้มีความสุขในวันของพวกเขาอย่างเต็มที่ เป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อชุมชนอีกด้วย เมื่อวันที่ 10 มกราคม 2557 ที่ผ่านมา สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จึงได้ประสานความร่วมมือกับส่วนราชการและภาคเอกชน อำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ ในการมอบของขวัญแก่เด็กๆ อย่างจุใจ ด้วยกิจกรรมบันเทิง ที่แฝงไว้ด้วยความรู้และทักษะให้เด็กๆ ได้ทดลองเล่น ทดลองทำ เป็นที่สนใจอย่างล้นหลาม โดยมีพลตรีชัยพฤกษ์ อัยภาค ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี 2557 ณ สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา บ้านดอยน้อย ตำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่
ให้เด็กทุกคนที่มาร่วมงานมีความสุขสนุกสนาน เกิดแรงบันดาลใจที่ดี ในการที่จะเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของชาติในวันข้างหน้า
เด็กและเยาวชนที่ได้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก ต่างก็ได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ ที่มีทั้งความสนุกสนาน ให้แง่คิดอย่างมากมาย โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมพาสปอร์ตเด็กดี ให้เด็กๆ ได้ตระเวนเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ จนทั่ว และส่งท้ายด้วยการบำเพ็ญประโยชน์ต่อสาธารณะ เป็นการสร้างค่านิยมในการทำความดีทำประโยชน์ต่อสังคมให้กับเด็กๆ ได้เป็นอย่างดี
สำหรับงานจัดงานวันเด็กครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานพัฒนาเยาวชนในพื้นที่ของเรานะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราก็มีการฝึกอบรมเยาวชนในเรื่องของลักษณะผู้นำในเรื่องของการปลูกฝังความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ ในเรื่องของการให้ หลีกพ้นจากปัญหาของยาเสพติดต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่งการจัดงานในวันเด็กในปีนี้นะครับ เราก็เน้นในเรื่องของความสนุกสนาน ความบันเทิงให้กับเด็กเป็นอันดับแรกนะครับ แต่ประโยชน์ที่ตามมาก็คือจากความสนุกสนานเหล่านี้ก่อให้เกิดแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆเหล่านี้ในการที่เขาจะได้เติบโตเป็นพลเมืองดีของชาติในวันข้างหน้านะครับ
สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ภาคภูมิใจที่ได้เห็นรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ อันเปี่ยมไปด้วยความสุขของเด็กๆที่เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กในปีนี้ เพราะทุกๆกิจกรรมที่ได้รังสรรค์ไว้ให้พวกเขา ล้วนมุ่งหวังให้เด็กและเยาวชนไทย เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญในอนาคตของชาติต่อไป